สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาองอิง พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดพี่น้องเมื่อคืนเนี่ยโอ้โห ยังมันคักพี่น้องไอช่วง check sound นะครับพี่น้อง โอ้ยยังมันคักมันแน่เนาะพี่น้องเนาะ มากซิวว่าจังไดเลยพี่น้องมันโคราชนี่บ้านก็เอิ้นบ้านหยังอะบ้าน กระถินดิครับพี่น้องบ้านกระถินโคราชบ้านกระถินดิ ไอ้เนี่ยแหละครับพี่น้อง ผมเบิ่งแล้วโอ้ยมีความสุขกับอีหลาครับพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ที่ว่าไปเบิ่งไลฟ์สดในของไอ้หลาตองช่วง check sound นะพี่น้อง คนก็ เอาง่ายๆครับพี่น้องขนาดแค่ check sound คนเข้ามาเต็มแล้วครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าเป็นหมื่นกว่าแท้พี่น้องเมื่อคืนนี่มันยอมรับว่าหลายอีหลีครับพี่น้องมันหลายคักหลายในอีหลีครับพี่น้องบ่คือบ่เคยเห็นแบบว่าพื้นที่มันกว้างแห้งกว้างแห้งจนแบบว่าโอ้ คนนั่งคนหยังน่ะมันสุดสายตาเด้ครับพี่น้องเนาะเบิ่งดิครับพี่น้องอยากมาเบิ่งหยังอยากมาเบิ่งอีหลาเลยครับพี่น้องเห็นบ่พออีหลาลงออกมาหน้าเวทีครับพี่น้องคนมาแห่ขอถ่ายรูปเฮ็ดหยังก็ได้หมดพี่น้อง เบิ่งเนี่ยน่ะแล้วก็ขอถ่ายรูปขอลายเซ็นสิเนาะ อีหลาก็รับเงินนี่รับเงินแล้วก็เซ็นเงินเนี่ยโอ้ยจังแม่นบ่หวั่นบ่ไหวพี่น้องกับไอ้ตะกร้านะผมว่าเต็มแท้ <laughs> เบิ่งในตะกร้าแล้วเต็มแท้พี่น้อง โอ้ยเห็นแล้วภูมิใจกับอีหลาที่มีแบบว่ามีแต่ เอฟ ซี คอยฮักคอย ติดตามเบิ่งสิเนาะพี่น้องก็บ้านฮักก็เห็นอยู่ครับพี่น้องเห็นบ้านฮักไปหลายคนอยู่ครับพี่น้องก็คงมื้ออื่นวันอาทิตย์เนาะครับพี่น้องมื้ออื่นวันอาทิตย์ก็เลยบ้านฮักก็เลยเลิกงานเลิกหยังแล้วก็คงไปมื้อ ไปนะครับผมไปหาเนี่ยล่ะเลิกงานแล้วก็ตีไปเลยซั่นนะครับไปหาอีหลาอยู่โคราชก็บ่ไกลกันเท่าใดเนาะแล่นไปประมาณสูงสุดก็อาจจะประมาณสี่กิโลไอ้สี่ไอ้สี่ชั่วโมงประมาณนี้ครับพี่น้อง ประมาณสี่ชั่วโมงก็ทุกคนก็เห็นว่ามื้ออื่นหยุดสิก็มีเงินแน่ก็ไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยผมเนี่ยบอกว่าบ่ต้องย้านครับพี่น้องคันผมมีรายได้แนวนี้ผมสิตามอีหลาอีหลีครับพี่น้องผมสิตามแท้ล่ะเพราะว่าจังไดเพราะว่านั่นก็คืองานเลยครับพี่น้องเพราะว่างานผมมันบ่มีแล้วมัน ขับรถแท็กซี่มันก็สิ บอกง่ายๆหมดอายุแล้วครับพี่น้องขับได้อีกเดือนหนึงแล้วจักสิเฮ็ดจังไดเลยบ่ฮู้คือกันว่าสิเฮ็ดจังไดต่อถ้าเฮ็ดเหตุใดที่บ่ทันมีรายได้เนี่ย ก็ขอภาวนาให้มีรายได้เนี่ยภายในอีกเดือนหนึงเนี่ยผมก็สิ เอ่อสมัครใหม่อีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องเห็นก็บอกว่าสามสิบสองหมื่นดิเห็นลูกชายเบิ่งให้ก็ประมาณสามสิบสองหมื่นครับพี่น้องจังไดผมก็สิสมัครใหม่อีกเทื่อนึงว่าสิเป็นสิได้บ่สิหรือก็ เอฟ ซี ก็คอยไปติดตามช่องใหม่แน่ครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องเด้อ นั่นล่ะคือกันครับตัวหนาตัวหนาคือกันมันต่างกันที่ว่าแท็กซี่หลงทาง Channel กับแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งจะไปติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่าผมก็สิได้มีเนี่ยสิได้ไปตามติดตามอีหลาสิได้ เบิ่ง กันอิ่มเลยล่ะครับพี่น้องรับรองว่าอิ่มเลยล่ะคันใดติดตามนะครับพี่น้องจังใดก็คอยเบิ่งคอยแย่งผมแน่เด้อครับพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าให้ผมต้อง อันเนี้ยลูกก็ยังบอกว่าพ่อผมมีรายได้ดอกบ่ได้ดอกว่านั่นน่ะผมก็สิพยายามครับพี่น้องสิพยายามเฮ็ดให้ได้ครับพี่น้องสิสู้จังใดก็คนติดตามผมมา เจ็ดพัน กว่าแล้วผมก็อยากสิเฮ็ดให้ได้นะครับพี่น้องเนาะอีกอย่างนึงเนี่ยผมว่าผมสิไลฟ์ผมก็บ่กล้าไลฟ์เนาะบ่กล้าไลฟ์สดนะบ่ไอ้เว้าบ่เก่งนะครับพี่น้องมันบ่คือไปงานคันไปงานเนี่ยมันเว้าได้ครับพี่น้องแต่คันไลฟ์ซื่อเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยหรือว่าอยู่ในรถมันก็บ่บ่กล้าเว้า <laughs> จากสิ่งใดสิเว้าเก่งก็บ่ฮู้บ่บ่กล้าเว้าครับพี่น้อง มาต่อครับพี่น้องก็เมื่อคืนเนาะพี่น้องโชว์อีหล่านี่โอ้ยพี่น้อง คนเนาะเวลาอีหล่าโชว์นี่ คนหลายขนาดนั้นนะพี่น้องเบิ่งเลยนะครับพี่น้องคนห้องมันว่าแบบมีความสุขอะครับพี่น้องห้องอีหล่าแบบ เสียงดังแบบ หลายอีหล่าก็ เริ่มเว้าเก่งแน่สิเนาะเริ่มเว้าเก่งแน่เริ่มมีแบบ คำเว้าคำจาออกมาหลายแน่สิอาจจะถึงถึงสิบ่ได้เว้ามากเท่าใดแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นครับพี่น้องแล้วก็เพลงอีหล่าก็ทุกเพลงเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นเริ่มฟังแล้วมีความสุขครับพี่น้องฟังแล้วมีความสุขก็เพราะอย่างนี่ล่ะครับพี่น้องที่ว่าสิเป็นนายน้อยได้จังซี่ล่ะนะนายน้อยนี่เนี่ยบอดบอดน้อยนะครับพี่น้องบอดน้อยนี่ล่ะคือบอดน้อยของแท้ครับพี่น้องที่มีคนว่าอีกคนนึงว่าบอดน้อยบ่แม่นครับพี่น้องอันนี้ล่ะบอดน้อยของแท้ของเฮาเลยครับผมไผว่าเฮาไป มีมีคนที่ว่าเฮาว่าพวกกลุ่มฟ้าใสของซั่นว่าไปแชะจังซั่นแซ่บ่มีทางครับพี่น้องเฮาสิบ่ไปยุ่งเกี่ยวกับทางนั้นเพียงแต่ว่ามีคนว่ามาเฮาก็ว่าแน่หน่อยนึงครับพี่น้องเนาะเพราะว่ามันต้องโตแน่คันบ่โตเลยก็สิเขาสิหาว่าเฮาน่ะเฮ็ดจังซี่เนาะ ก็นี่ล่ะครับพี่น้องก็จังไดเฮาก็คอยติดตามอีหล่าอยู่เรื่อยไม่ได้อีหล่ามา ภาคกลางหรือว่าอยู่เอ่อรอบต่างจังหวัดที่มีคนก็คอยติดตามคอยเบิ่งอยู่แล้วครับพี่น้องนะ นี่ล่ะครับพี่น้องเกิดมาจากทางใดก็ก็มาจากความฮักความแพงของ เอฟ ซี ที่คอยฮักคอยแพงนี่ล่ะและอีกอย่างนึงน่ะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาก็เพิ่งแบบว่าเปิดวงมาได้จักหม่องนะครับพี่น้องอีสานเฮาได้ประมาณ สามสี่ หม่องเพิ่งเล่นแค่นี้เองครับพี่น้องแล้วคนจะเบิ่งเลยครับพี่น้องผมเชื่อว่าอีหล่าไปเบิ่งไปเล่นอยู่ไสเนี่ยผมเชื่อว่าคนต้องแน่นสู่หม่องแท้ครับพี่น้องผมเชื่อว่าคนต้องแน่นสู่หม่อง เพราะว่าเบิ่งในเหตุการณ์แต่ละมื้อแต่ละ เนี่ยเนี่ยแต่ละมื้อเนี่ยทุกมื้อเนี่ยเบิ่งนะครับพี่น้องจักมื้อล่ะตั้งแต่แรกๆบุรีรัมย์ดิครับบุรีรัมย์ไป ขอนแก่นขอนแก่นไปร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดมาโคราชสิมันแน่นซุมื้อครับพี่น้องเบิ่งดิครับพี่น้องคนหลายซุมื้อบ่น่าเชื่อว่ามันคนสิมีมาแบบตลอด ผมยอมรับว่าไอ้บ้านข้างๆห่างไกลประมาณยี่สิบโลสามสิบโลต้องมาแท้นะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งอ่ะเป็นร้อยโลก็ยังมาครับพี่น้องนี่ล่ะเขาอ่านอย่างมาความฮักความแพงของอีหล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแหละครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับพี่น้อง อีหล่าถึงขั้นกับว่าออกไปให้ถ่ายรูปข้างนอกบรรยากาศถ่ายรูปข้างนอกเบิ่งที่ครับพี่น้องโอ้ยผม ภูมิใจที่มี เอฟ ซี มาจังซี่นี่แหละคือคือเขาเอิ้นว่าคนดังอีหลีครับพี่น้องนี่ล่ะคนดังอีหลีบ่ต้องให้มีคนเว้าไม่ต้องบ่มีคนหยังคนสิมาหาเองครับพี่น้องคนดังน่ะสิมีคนมาหาเองครับพี่น้องบ่จำเป็นต้องว่าไปหาบ่จำเป็นต้องว่าเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่บ่ต้องมีไผบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี มาหาเองนี่แหละคือความฮักของ เอฟ ซี ทุกคนที่เฮาคือกันฮักฮักแพงอีหล่ามาตลอดนี่แหละครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมติดตามด้วยครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง Channel หรือแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งก็ซอยมาติดตามกดไลค์กดแชร์กันแน่เด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่าสิได้มาเว้าจังซี่ล่ะให้ เอฟ ซี ฟังเรื่อยๆเพราะว่ามันก็จังไดล่ะครับเด้อก็ความความฮักล่ะพี่น้องถึงได้มาเฮ็ดมาเฮ็ดหยังนี่น่ะก็คือที่เคยเว้าอีกคลิปคลิปนึงที่เคยเว้าไว้นะครับว่าสาเหตุหยังถึงได้มาติดตามสาเหตุหยังถึงได้มาเฮ็ดคลิปเนี่ยมันมีคลิปคลิปก่อนนะครับประมาณ สอง สาม สอง สอง สาม คลิปที่ผ่านมาประมาณนี้แหละครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้ว่าสาเหตุหยังผมถึงได้มาเฮ็ดคลิปตรงนี้สาเหตุหยังผมถึงได้มาติดตามอีหล่าเพราะอีหยังนี่แหละครับพี่น้องทุกคนสิฮู้ว่าเพราะหยังคำว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนี่มันใส่ได้อีหลีบ่ใส่ได้แน่บ่แล้วก็ก็เบิ่งเขาไปเขาไปเบิ่งครับว่ามันมันเป็นจังไดมันเรื่องจริงแม่นบ่ที่เว้าเว้าไว้นะครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแน่เด้อครับแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งครับพี่น้องจังใดก็คอยติดตามเบิ่งแย่งกันแน่เด้อครับเด้อเนี่ยก็อยากมาเว้ามาจากับ เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ